ไหวไหม
ก็ก็ไหว
มันไม่ได้แล้วนะอย่าให้ผิดอีกแล้วนะมันซ้ำๆไม่เกิดจากอะไรอ่ะ
ได้ มันเกิดจากหนูเองหนูเอง
ฮะ ฮะ
มันเกิดจากหนูเองค่ะ
รู้แล้วเกิดจากหนูเองอะค่ะไม่เกิดจากเจเอ็มหรอกไม่ได้เกิดจากใครเลยเกิดจากหนูแล้วถูกแล้วมันเกิดจากอะไรอะ ตอนตอนแรกพี่คิดว่าหนูกินยาลดน้ำหนักนะ ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ค่ะเติมเติมเอนเอนไซม์ค่ะคุณหมอเขาเติม เอนไซม์มันมันคือแบบปากกา
ปากกาใช่ไหม
ใช่
ก็นั่นแหละพี่พี่คิดแล้วว่ามันจะต้องหนึ่งในสองนี่แหละเพราะพี่ทำนางงามมา อยู่กับนางงามมาเยอะพี่จะรู้ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่กดประสาท เมื่อวานพี่ก็อยากจะพูดแต่พี่ก็ไม่กล้า แล้วยังใช้อยู่ไหม
ใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ยังใช้อยู่
ใช่ค่ะยังใช้อยู่
อืม
แต่ว่าเราจะเลิกใช้แล้วค่ะ
อืมแต่ถ้าไม่ใช้มันจะระเบิดเลยเหรอ
อืมมันจะระเบิดไหมเหรอคะหนูก็ไม่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันกดประสาทนะ มันกดประสาท มันจะทำให้เรา ความจำมันจะหายไปอืมสับสน
มันไม่ค่อยดีกับสุขภาพถ้าเลิกได้เลิกดีกว่า
ได้
<laughs> ได้เลยดีกว่า
โอ้หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเกิดจากเหตุผลนี้ถูกไหมฮะ
หนูอืมมันอาจมัน
ไม่มันมันมันหลายอันไงที่ผ่านมา มันสับสน เนาะ ไม่ว่าจะเป็นวันแนะนำตัว แล้ววันเดินชุดไทยก็จะร้องไห้อยู่ตลอดเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะคือกระโปรงมันก้าวยากอะแล้วหนูกลัวเพื่อนเขาลำบากตามหนูอะ
แล้วหนูจะร้องไห้ทำไมล่ะ
ไม่ได้ร้องไห้
ก็พี่นั่งดูอยู่อ่ะ
เอ้ยหนูไม่ได้ร้องไห้วันวันเดินชุดไทยอะค่ะมันมันก้าวค่อนข้างยากแล้วหนูกลัวว่าแบบมันจะทำให้เพื่อนลำบาก
เข้าใจอ่ะแต่หนูก็ต้องแบบ the show must go on อืมก็ต้องชายไว้เรื่อยๆต่อให้ลำบากแค่ไหน มีหลายคนที่เขาลำบาก ไม่มีใครสบายหรอกวันนั้นนะ เพราะว่าบางคนชุดแคบเกิน อืมแต่ก็หน้าก็ต้องไปไว้ก่อนไงหน้าไปพร้อมขาไม่ได้ขาลำบากหน้าลำบากตามอีก อืม
ได้ค่ะ หนูขอโทษนะคะ
อืม ไม่เป็นไรเรื่องขอโทษเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอยากจะมีให้มีสติแต่ทีนี้ถ้าหนูบอกเหตุผลนี้พี่ก็ไม่รู้จะขยายความต่อยังไง อืมนอกจากกินน้ำเยอะๆ <laughs> กินน้ำเยอะๆแล้วก็นอนเยอะๆอืม
พยายามเก็บแต้มนอนอยู่
เก็บแต้มนอน
เยอะๆถ้ามีเวลาก็จะนอนเยอะ
มันต้องไม่ต้อง ต้องอย่าพลาดอีกเพราะว่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็น
ๆหนูเข้าใจ
หนัก มันจะทำให้คนอื่นเขาลำบากไปด้วยไง